ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง ชาวไทยที่ ติดตามผมทนายโสนิสุวรรณี พี่น้องชาวไทยที่ต้องการคุ้มครอง ปกป้องพระพุทธศาสนา พี่น้องชาวไทยที่ต้องการเห็นกระบวนการในการยกเลิกกฎหมายอิสลาม ที่มีอภิสิทธิ์ในประเทศไทย บังคับคนไทยในปัจจุบันทุกท่าน พี่น้องชาวไทยที่ต้องการ สร้าง การเมืองที่มีคุณภาพของประเทศ การเมืองของประชาชนที่รักและเคารพ ทุกท่านครับ วันนี้พบกับพี่น้อง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ทั้งนักโหราศาสตร์ นะครับ ทั้งนักลัทธิความเชื่อศาสตร์ต่างๆ เชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ เปิดสามโลกโดยเฉพาะ โลกที่เป็นอีกโลกหนึ่งคือนรกภูมิ นะครับ เพื่อให้จิตวิญญาณทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ย อันได้ออกมาสู่โลกมนุษย์ในชั่วคราว เพื่อจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลกับบุคคลที่มีบุญสัมพันธ์เช่น บิดามารดามาขอบุญสัมพันธ์กับลูกหลาน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเรียกว่าวันเชงเม้ง นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะ เรียกว่าวันอะไร นะครับ สถานการณ์มันก็จะทำให้เราได้เห็นว่าการเป็นอยู่ของมนุษย์ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว นะครับคุณงามความดีที่มนุษย์ได้สร้าง ได้ทำเอาไว้ต่อมนุษย์ด้วยกันเอง นะครับต่อสิ่งแวดล้อมสังคมประเทศชาติ ล้วนสามารถที่จะเป็นบุญกุศลและก็แจกจ่าย นะไปยัง สรรพสัตว์หรือจิตวิญญาณต่างๆได้ นะครับทำให้โลกใบนี้มีความสงบสุข แม้มีชีวิตอยู่ร่วมกันหรือว่าจากไปแล้วก็ตาม นั่นครับ ผมเองก็ ด้วยความเคารพ นะครับในสิ่งเหล่านี้ จึงชักชวนให้พี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยได้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี อันมีการถือศีลภาวนาสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไม่ได้ขาด โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญ นะครับอีกวันหนึ่ง นะครับจึงเชิญชวนพี่น้องชาวไทยของเรา นะครับในยุคที่ภัยพิบัติ ทุกด้าน ได้บังเกิดถาโถมมายังพี่น้องคนไทยของเรา อุทิศส่วนบุญกุศลสร้างพลังคุณงามความดี นะครับ ให้เป็นป้อมปราการคุ้มครองจิตใจของเราคุ้มครองกายของเราคุ้มครองชะตาของเรา นะครับให้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยความผาสุกและสงบสุข นะครับมนุษย์เป็นไปตามกรรมจริงๆนะครับกัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมทายาโทกัมมปฏิสรณา นะครับ ไม่ว่าจะทำกรรมดีกรรมร้าย ล้วนได้รับผลของกรรมทั้งสิ้นแหละครับ วันนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ เอาพูดเรื่องสถานการณ์เข้ารายการท่านผมจะพูด อีกสองเรื่องสุดท้ายพบกับพี่น้องในบรรยากาศอย่างนี้ก็คือเรื่องโควิด หนึ่งล้านคนครับ ผู้ติดเชื้อปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ นะครับ ไม่มีใครคิดว่าคนไทยจะติดถึงหนึ่งล้านคน นะครับแต่ว่าได้เกิดขึ้นแล้ว ในหนึ่งล้านคนนี่ ตายไปแล้วเกือบหมื่นแล้วครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับในกระบวนการในการควบคุมสถานการณ์ โดยด่านหน้าของเรา และการป้องกันตัวเองของพี่น้องประชาชนของเราในด้านหลังเนี่ย เราคงต้องทำกันอย่างเข้มข้น นะเพื่อ ลดระดับ นะครับ ลดระดับอัตราการแพร่เชื้ออัตราการติดเชื้อและอัตราการตาย ร่วมกัน นะครับวันนี้เรา ก็ มาสำรวจตรวจสอบเรื่องของรัฐบาลที่จะเป็นกองกำลังหลัก ในการสรรหาวัคซีนที่มีคุณภาพ กองกำลังหลัก นะครับในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ชั้นดีมามอบให้กับกองกำลังส่วนหน้าของเรา คือบุคลากรการแพทย์การหมอและ เป็นกองกำลังหลักในการที่จะสนับสนุนประชาชนของเรา นะครับซึ่งต่างคนต่างช่วยเหลือกันอยู่แล้ว พี่น้องที่ติดตามรายการ ที่สำคัญในช่วงวันสองวันเนี่ยพี่น้องจะเห็นเรื่องของ การพิจารณางบประมาณ เงินภาษีประชาเงินภาษีของคนไทยที่รวมกันเป็นเงินงบประมาณ นะครับเพื่อพิจารณาในขั้นที่สองเรียกว่าขั้นแปรยติขั้นแรกนี่ได้ผ่านไปแล้ว งบประมาณปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เงินภาษีคนไทยทั้งประเทศ เก็บรวบรวมช่วยกันมีเงินอยู่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท พี่น้องที่รักและเคารพครับสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติหลักการในการใช้งบประมาณไปแล้ว ถือว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ นะครับพวกสสสวทั้งหลายไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ประเด็นอยู่ในวาระที่สำคัญคือวาระสองขั้นแปรยติช่วงสองสามวันถ้าใครติดตามสถานการณ์จะแลเห็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ สนใจโดยเฉพาะเรื่องโควิดนี่นะครับ นะฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ผมจำเป็นจะต้องขออนุญาตนำเรียนรายการผ่านรายการนี้เพื่อให้เกิดสติปัญญาและการรับรู้ข้อมูลของพี่น้องอย่างครบถ้วนอย่างครบถ้วนจากพี่น้องอาจจะยังไม่รับข้อมูลนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับโดยสรุป ผมจะยกยอดสรุปง่ายๆนะครับ คือปกติมีงบประมาณของนายกรัฐมนตรีเขาเรียกว่างบกลาง นะครับปกติแล้วงบกลางเนี่ย สมัยรัฐบาลของท่านทักษิณเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ไม่เกินประมาณ ห้าหกหมื่นล้านบาท หรืออย่างมากไม่เกินจำได้ว่าไม่เกินหนึ่งแสนล้านบาท ต่อมาในประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรียึดอำนาจ นะครับออกกฎหมายเลย ออกคำสั่งเลย ใช้เงินคนเดียวห้าแสนล้านบาท นะครับซึ่งงบส่วนนี้ยังเป็นงบที่ปราศจากการตรวจสอบมาเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ เฉพาะนายประยุทธ์ใช้เงินตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดปีเจ็ด ห้า สามสิบห้า สาม ล้านล้านบาท ยังไม่มีการตรวจสอบครับ นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อน่าสนใจมีอยู่ในประเด็นว่า มีการตัดงบประมาณตัดทอนงบประมาณจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเหลือไว้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ หมื่นล้านหรือหมื่นหกพันล้านบาทตัวเนี้ย ยกยอดมาให้นายประยุทธ์ ใช้ในงบกลางที่มีอยู่แล้วห้าแสนล้านบาท นะครับ เพื่อเงิน หมื่นหกพัน ล้านบาทด้วยเหตุผลว่า ขอให้นายกไปแก้ไขปัญหาโควิด บรรเทาเยียวยาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจความเดือดร้อนทางสังคม นะครับสำรองเอาไว้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ถ้าใครติดตามสถานการณ์การแปรยติการซักฟอกการสอบถาม ข้อมูลของ ผู้แทนฝ่ายค้าน พี่น้องจะแลเห็นความไร้ประสิทธิภาพ ของนายกรัฐมนตรียิ่งขึ้น พี่น้องจะได้เห็นการ ไร้จิตสำนึกของนายประยุทธ์ยิ่งขึ้น และพี่น้องจะได้แลเห็นการทุจริตโกงกินในโครงการนี้มากมายมหาศาลเราจะได้เห็นความล้าหลัง ซึ่งเป็นอันตรายมากในระบบการเมืองอย่างนี้ นะครับ ขณะที่ เรามีงบประมาณเหลือเฟือนะครับ สำหรับเรื่องโควิดเนี่ย จากการอนุมัติตั้งงบประมาณของสสของรัฐสภา แต่เราเห็นประชาชนตายมากขึ้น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  โดยที่เรายังไม่ได้รับ เตียงสนามเพิ่มเรายังไม่รับเครื่องมือตรวจโรคที่มีคุณภาพที่เพียงพอให้กับกลุ่มแพทย์กลุ่มหมอเรายังไม่ได้รับวัคซีนชั้นดี ให้กับประชาชนของเราเรายังไม่เห็นมาตรการการช่วยเหลือเงินเยียวยาจากรัฐบาล นะครับที่ดีพอ ทำไมพ้นจากความเดือดร้อนทั้งหลาย ทำไมเป็นอย่างนั้น พี่น้องที่รักและเคารพครับ พี่น้องได้คำตอบเอง ตั้งแต่มีการระบาดโควิด นายประยุทธ์ และคณะไม่รู้อยู่ไหนเพิ่งมาโผล่เอาครั้งแรกหลังจากคนติดเป็นล้าน ตายเป็นหมื่น นี่คือภาวะผู้นำ ที่เรามีอยู่ในตัวนายประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องที่รักและเคารพครับซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายต่อบ้านเมือง วันนี้เนี่ยผมต้อง ขออนุญาตที่จะเอาความเห็น ของสสพรรคก้าวไกล มาให้พี่น้องผู้ฟังรายการได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ท่านพูดดีมากครับ เป็นผู้แทนราษฎร ที่เป็นสุภาพสตรี นะครับ ท่านชื่อว่า คุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพรบงบประมาณ ท่านพูดว่า สภาเพิ่งอนุมัติพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินไปห้าแสนล้านบาทเพื่อแก้ปัญหาโควิด ดังนั้นประเด็นงบประมาณไม่เพียงพอในการแก้ปัญหาโควิดจึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ปัญหาสำคัญอยู่ที่การใช้จ่ายงบประมาณไม่เกิดประสิทธิภาพ ถ้าพูดง่ายๆก็คือใช้งบประมาณไม่ดีพอใช้งบประมาณไม่เป็น เงินเหลือเฟือปล่อยให้คนตาย นะครับปล่อยให้ชาวบ้านตายปล่อยให้กลุ่มแพทย์กลุ่มหมอลำบาก ปล่อยให้ประเทศยังไม่มีวัคซีนที่ดี พูดเอาฟังได้อย่างนั้น นะครับ และมีการตั้งงบสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินอยู่แล้ว แปดจุดเก้า หมื่นล้านบาท งบประมาณฉุกเฉินนะครับตั้งเอาไว้ แล้วท่านตั้งข้อสังเกตเอาไว้ดีมากครับ ท่านบอกว่าเรื่องการสำรองใช้เงินเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนั้นเป็นปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะชื่อบอกว่าจะนำไปใช้ในกรณีที่จำเป็นและฉุกเฉินจริงๆอย่างเช่นโควิดนี่ก็ฉุกเฉินน้ำท่วมแผ่นดินไหวภัยพิบัตินานาประการถือว่าเป็นฉุกเฉินหมดครับ แต่เราก็ยังเจอกรณีที่ มีโครงการซ่อมสร้างถนนมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบโครงการ โครงการทำแหล่งประปามากกว่าสองร้อยห้าสิบโครงการ อยากถามว่าโครงการเหล่านี้มีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างไรเป็นกรณีฉุกเฉินอย่างไรเกี่ยวข้องกับโควิดอย่างไร พี่น้องที่รักและเคารพครับ ต้องขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้แสดงให้เห็นถึงความจริงลากไส้ออกมาในระบบการตั้งงบประมาณการกินเงินภาษีของประชาชนการใช้เงินภาษีของประชาชนอย่างไร้คุณภาพ นะครับในครั้งนี้สสหญิงท่านนี้ได้ขอแปรยติตัดงบประมาณกลางออกมา สองหมื่น ล้านบาทครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมอยากนำเรียนท่านทั้งหลายว่า บ้านเมืองของเรานั้นเนี่ย ในภาวะวิกฤตทั้งหลาย นะครับเราได้นักการเมืองที่หนึ่ง ไร้ซึ่ง ความรู้ ที่ดีพอในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ไร้วิมันย่อมขาดวิสัยทัศน์ มองเรื่องราวไม่ออก ไม่สามารถมองเห็นอนาคตว่าสถานการณ์เรื่องราวต่างๆของประชาชน ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะแก้ไขอย่างไร ยิ่งเราได้นักการเมืองที่ไร้จิตสำนึกต่อบ้านเมืองพวกนักธุรกิจการเมืองเอาเงินซื้อ พวกทหารที่มาโดยไม่ได้เคยผ่านความยากลำบากในการไปพบประชาชน เติบโตมาจากระบบราชการถึงเวลาเงินเดือนก็ได้ได้เงินเดือน เหล่านี้จะบ่มเพาะให้คนเหล่านี้เป็นคนที่ไร้จิตสำนึกในบ้านเมือง เมื่อใดก็ตามยุคสมัยใดก็ตามเวลาใดพศใดก็ตามถ้าอำนาจบริหารประเทศอยู่ในมือของกลุ่มประเทศนี้เหมือนปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทย หายนะภัยย่อมเกิดขึ้นกับประเทศและประชาชน หายนะภัยย่อมเกิดทุกด้านครับ สิทธิในการเลือกทางเลือกในการรักษาตนเองในการเลือกประกอบอาชีพในการทำมาหากิน ที่ดี หรือดีที่สุด จะไม่ได้พบได้เจอประชาชนจะไม่ได้พบได้เจอทางเลือกอย่างนี้ภายใต้รัฐบาล ที่ได้คนอย่างนี้ ผมต้องการให้ประชาชนไทยของเราตาสว่าง เราต้องตาสว่างร่วมกันว่า ผู้มีอำนาจบริหารประเทศนั้นเนี่ย ต้องมีทั้งความรู้มีทั้งความเชี่ยวชาญและมีทั้งคุณธรรม ร่วมกันครับ เพื่อเราจะได้ร่วมกันคัดกรองนักการเมืองรุ่นต่อไป พี่น้องที่รักและเคารพครับ หากเราไม่ได้คัดกรองนักการเมืองรุ่นต่อไปที่ดีพอแล้ว นะครับ เราลูกหลานของเราย่อมอยู่ในประเทศที่ แม้ฟ้าดินจะให้ทุกอย่างเราก็จะไม่มี อะไรที่ควรจะได้ สำหรับทางเลือกที่ดีสำหรับมนุษย์ เพราะฉะนั้น รายการนี้เป็นรายการที่ หาก การนำข้อมูล นะครับ เสนอไปยังการรับรู้ของประชาชน หากการสร้างการรับรู้ของประชาชนในทางที่ถูกต้องเป็นการ ทำดีเพื่อ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินหรือการชำระถือว่าเป็นการชำระความสกปรกโสโครกของแผ่นดินเรา รายการทนายโสนิสุวรรณีขอร่วมชำระสิ่งสกปรกโสโครก ในแผ่นดินของเรา นะครับอีกครั้งร่วมกับพี่น้องชาวไทย ก่อนจากกันในรายการวันนี้ ก็อย่าลืมครับว่า คุณงามความดีที่คนไทยจะร่วมกันสู้ร่วมกันสร้างนั้น ยังเป็นความจำเป็นการให้กำลังใจกันกับพี่น้องชาวไทยจริงๆด้วยจิตใจที่สร้างสรรค์ด้วยจิตใจที่หวังดีต่อกันมีอะไรดีเราเอาออกมาช่วยกันเป็นความจำเป็นในการที่จะต้องสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นมาเป็นโครงข่ายใน สี่จี ห้าจี ของเราในรายการของเรา นะครับ รายการของเราก็คงจะต้องอำลาพี่น้องเอาไว้แค่นี้สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปจะมีโครงการอะไรที่เป็นประโยชน์ นะครับเราก็จะเอามารายการเสนอพี่น้องประชาชนให้รับรู้ร่วมกัน และเดินไปร่วมกันนะครับไปสู่อนาคตที่ดีร่วมกันโดยไม่ต้องรอคอยนะครับโดยไม่ต้องนิ่งเฉยออกมาทำดีร่วมกันผมทนายโสนิสุวรรณีขอความสุขสวัสดีกับทุกท่านที่ฟังรายการผมอยู่นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีกับทุกท่านกราบสวัสดีครับ